คือตอนนี้เราอยู่หน้าเขื่อนสิรินธรนะ หน้าเขื่อนกันนี้ก็กำลังฝนตก
ฝนตก
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
มี
ละลอกใหม่ละลอกใหม่ นี่หน้าเขื่อนอยู่ตรงนี้ กำลังพาสามเณรไปบิณฑบาต ในเมือง พิบูล บ้านเกิดบ้านเกิด <laughs> หลังจากที่อัดอั้นมานานนะ <laughs> พอออกจากศูนย์อบรมวันแรกปุ๊บฝนตกเลยนะ จะไปบิณฑบาต
บางรายก็สึกไปแล้ว
บางรายก็สึกไปก่อนเพราะว่าทนความร้อนไม่ไหว คันๆคลายๆนะ ไปเล่นน้ำคลองขี้เป็ดนะ
ไปเล่นน้ำขี้หมู
ไปเล่นน้ำขี้หมูไม่บอก พระอาจารย์
น้ำขี้หมูเล่นหน่อย
ไม่ชวนพระอาจารย์ไปเล่นด้วย
เป็นพื้นพุทธพจน์มาสั่ง
ก็เลยผิดพระไปหน่อยนะ ถ้าบอกเดี๋ยวจะพาไปเล่นตรงใสๆนะ พิสูจน์ด้วยน้ำ ช่วงนี้อากาศร้อนนะพายุฤดูร้อนก็เริ่มแล้วนะวันนี้เมื่อคืนนะ เมื่อคืนตี 5นะตี 5ประมาณตรงๆนี่แหละ ก็ แถบนี้ไม่รู้ตกไปหรือยัง แถวนี้จะเป็นในเมือง อะไรเนี่ย ในเมืองสิรินธรนะขวาซ้าย เขตราชการ โรงพยาบาล ถือว่ามาทำให้ฝุ่น PM 2.8 2.9 หรือ 2.5 <laughs> ได้หายไป พอสมควรนะ แต่ว่า ก็ ถ้าตกอีกสักรอบหนึ่งก็คงจะหายไปหมดนะ ดอกไม้ต้นไม้ก็จะได้ชุ่มชื้นเพราะว่าบาง วัดก็ไม่มีน้ำจะรดต้นไม้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องไปถามว่าอะไรนะน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงไหนไม่มีนะน้ำจะอาบก็ยังไม่ค่อยมี หรือว่าเป็นชายแดนเนี่ยใกล้เขื่อนก็จริงแต่ว่าการเอาน้ำในเขื่อนมาใช้ก็ต้องลงทุน ซื้อสายยางนะกว่าจะถึงบ้านเรา นะกรมชลประทานกรมอะไรก็อาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
แม่ติดไฟแดงอีกแล้ว
ไฟแดงไหมวันนี้ไฟแดงไหม
มีไฟแดง
ไฟแดงก็นึกถึงเขียว อีกแป๊บนึงก็เขียวแล้วแหละ
เสียเวลา1 นาทีเท่านั้นแหละ
ไม่ได้เสียเวลาเราแค่ เราแค่ เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยตำรวจนี่วะ ทะเบียนก็บ่มี ไปได้แล้ว
โอ้ไม่มีตำรวจขวาซ้ายไม่มีรถ ยังไงดีฮะ
ไปเลย
ฝั่งนู้นมันแมปแล้ว นี่เราไม่ได้ถือว่าฝ่าไฟแดงนะ ไฟแดงแถวนี้เขาบอกว่าไฟแดง ทำงานเป็นบางเวลา มันอยู่ชนบทเมืองชนนะ โดยเฉพาะอะไรไอ้บ้านอะไรนะ นาเจริญเหรอ นาเจริญตรงนั้นนะไม่รู้ติดไว้ทำอะไรนะ สงสัยไว้ใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น
มีกล่องเขาก็ได้ตามจับรถ สีม่วงบรรทุกเนน <laughs> กล้องจับไม่ได้ชัดเจน
ก็จับไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าทะเบียนก็ไม่มี
ทะเบียนก็ไม่มี
ทะเบียนก็ไม่ได้ติดข้างหน้า
จับได้แต่เนน
การจราจรที่ดีที่สุดก็มนุษย์นั่นแหละเป็นคนเขียนจราจรขึ้นมานะว่าจะให้ขวาให้ซ้ายบางประเทศพม่านะ พม่าหรือบางประเทศเวียดนามปะ ไม่แน่ใจนะไม่มีไฟแดง ถนนเป็นหลายเลนแต่ว่ามันไม่ชนกัน <laughs> ไม่รู้มันไปยังไงนะค่อยๆไป เห็นภาพบรรยากาศ
เขาใช้ใจเป็นไฟจรา
ค่อยๆไปแบบ
เขาใช้ใจเป็นไฟจราจร
พอถ้าชนกันนี่ชนกันเนี่ยความจะออกมาได้เนี่ยนานเหมือนกันนะ นานกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการชนกันในช่วง ที่เขาวิ่งวิ่งกัน ขนาดฝนตกขนาดนี้ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ช่วง อบรมสามเณรนี่โหอึดถึกจริงๆนะ เนี่ยยังได้กลิ่นอยู่นะ ยังไม่สนิทเท่าไหร่ข้างเขื่อนนี่เขื่อน สิรินธร เขื่อนนี่ยาวมาก นะเมื่อกี้หน้าเขื่อนอยู่ตรงกลาง ผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งโซลาร์เซลล์ทั้ง พลังน้ำนะ ก็ ค่าฟืนค่าไฟก็ยังแพงเหมือนเดิม <laughs> จริงๆก็ เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้ไฟฟรีสักเดือนหนึ่งนี่ก็คงจะไม่เจ๊งหรอกนะการไฟฟ้า <laughs> ใช่ไหม นี่เขื่อน เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ของประเทศไทย หลายคนกลางวันก็มา
ว่าเรามาตรงเวลานะ
ท่องเที่ยว
ตอนนี้เราได้เดินบิณฑบาตได้8 นาทีแล้วนะ
โอ้แหม8 นาทีมันก็ เอาเถอะนะผู้มีบุญก็จะมาในช่วงที่ผู้มีบุญเดินไปหาบรรจบกัน นะ เพราะฉะนั้นมีบุญอยู่แต่บุญยังไม่ถึง ก็เหมือนเราไปชวนบวชนะสามเณรมันบุญถึงบุญถึงปุ๊บจะบวชแล้วมันยัง ขอแม่กลับบ้านเลยขอครูกลับบ้านขอครูร้องไห้เออโอ้
บ่หอดเลย
แม่บุญถึงนะแต่มันยังไม่ถึง บางคนถึงนะแต่มันยังไม่จบ บางคนจบแล้วยังไม่ไปต่อเพราะขอไปรอบต่อไปหมายถึงว่าบวชเรียนต่อ ก็มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้นะ แต่บางคนก็ไปสุดๆแล้วนะมันก็เลยแบบคล้ายๆอะไรนะเงินเดือนตัน <laughs> ถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกเงินเดือนตัน ไปไม่ได้อีกแล้วนะหมดแล้ว สิ้นสุดแล้ว โอ้แถวนี้ฝนตกแบบสวยงามนะฝนตกนะฝนตก เป็นอะไรที่สุดยอดฝนตกสิรินธรวันนี้
ประมาณนี้แหละมันไม่ตกจริงๆหรอก
คือตกแบบนี้เนี่ยมันสดชื่นไง
อ่า
มันไม่ได้ทำร้ายชีวิตมนุษย์แต่ระมัดระวังด้วยนะกลับมาต้องให้ฉัน ฟ้าทลายโจร อย่าลืมบอกด้วย ไม่รู้ว่าเอามาเปล่าน่าจะมีหรอก บอกตัวเองก่อนเนี่ย ป้องกัน การเป็นป่วยไข้ เพราะว่าฝุ่นละอองของน้ำฝนใหม่ๆจะยังรับไม่ได้ คุณรุ้งบอกว่าบ้านนวลเจริญฝนตกปล่อยๆค่ะ แปลว่าเราต้องบิณฑบาต2 โมงแน่ๆเลย จะกี่โมงกี่ยามเราก็ไปวันนี้เราไม่สนนะเราบิณฑบาตอย่างเดียว นะพาสามเณรมา อย่าลืมเอาโทรศัพท์มาไว้ด้วย เวลาเดินนะ โอ้ นะ ตอนนั้นมันตกอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะ คำเขื่อนแก้วสิรินธรแต่ตอนนี้มันเริ่มมาตกในเขตไหนเนี่ย ใกล้พิบูลใช่ไหมบ้านคำกลางบ้านคำกลางยังอยู่สิรินธรอยู่ รองเจ้าคณะอำเภอก็ได้ มรณภาพวันก่อนวันนี้ก็มาเคารพศพท่านได้นะที่วัดเจริญทัศน์นะ อำเภอสิรินธรท่านก็ได้มรณภาพไปด้วยอาการสงบ อ่ะเดี๋ยวสิ้นสุดสิรินธรที่นี่นะมีผู้สายเข้ามา ตรงข้างหน้านี้ก็แบ่งเขตสิรินธรแล้วก็เนี่ยแบบนี้แหละ สิรินธรพิบูลนะเดี๋ยวพิบูลเราค่อยไปถ่ายอีกที